สวัสดีครับ จากเพจม้าเฉียวดูหุ้น The Future นะครับ คลิปนี้เป็นคำอธิบายประกอบโพสต์ ช่วงบ่ายของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 ผมได้แจ้งทางหน้าเพจแล้วก็ในกลุ่ม IBA แล้วก็ Top Fan ว่า ตลาด กำลังจะ rebound นะครับ ด้วยสัญญาณ TD Sequential TD Buy Setup 9 นะครับ ก็คือ ตำแหน่งนี้ นะครับ ก็ไม่ใช่ว่า rebound แล้วถึงมาอธิบายนะ เพราะว่าเราโพสต์กัน ตั้งแต่มัน อยู่แถวแถว 919 กว่าๆต่ำกว่า 921 เกณฑ์ที่ผมให้ก็คือ 1 มันต้องข้าม 921 มา ถูกไหม แล้วก็สิ้นวันมันควรจะปิดมากกว่า 925 นะครับ ทีนี้คุณรอสิ้นวันได้ไหม บางคนก็มาแซวว่าโอ้ถ้ารอสิ้นวันมันก็ทำอะไรไม่ได้ คุณก็ต้องใช้วิจารณญาณพิจารณาว่าแนวโน้ม ใกล้ๆปิดตลาดเนี่ย มันจะปิดเหนือ 925 ได้ไหม ถูกไหม เพราะคุณต้องทำไปข้างหน้า อ่านข้อมูลณปัจจุบันเพื่อทำไปข้างหน้า คุณรอเฉลยไม่ได้ ถูกไหมเหมือนที่ผมบอกคุณว่าบ่ายมีโอกาส rebound นะฮะ จากสัญญาณ TD buy 9 โดยให้ดู 921 ถ้าข้ามมาเนี่ย มั่นใจได้ระดับหนึ่งแล้ว แล้วถ้ามีโอกาสปิดเหนือ 925 ก็มีโอกาสฟื้นต่อเนื่อง นะ แต่มันจะยืนยัน reversal ที่ ปิดเหนือ 932.30 นะ สรุปตอนนี้มัน rebound แล้วล่ะตามสัญญาณของเรา ส่วนใครที่ ไม่เชื่อถือสัญญาณนับ 9 นับ 13 ผมก็บอกว่ามันก็คือคณิตศาสตร์ ตัวนี้มัน มาจากแนวคิดของฟิโบนัชชี แนวคิดก็คือพระเจ้าสร้างโลกด้วยคณิตศาสตร์ ในสิ่งต่างๆมีสัดส่วนของอนุกรมฟิโบนัชชีอยู่ คุณทอมดีมาร์กเขาก็มานั่งสังเกต trial and error แล้วก็พบว่า ถ้านับได้ตามกฎของเขาด้วยความสัมพันธ์ที่มีลักษณะการเคลื่อนตัวเมื่อนับได้ครบ 9 หรือ 13 มันจะมีการเปลี่ยนแปลง การเคลื่อนที่ของราคา เรียกว่าเข้าสู่ภาวะ exhaustion zone อ่อนกำลังทางขึ้นหรือทางลง ถ้าอ่อนกำลังทางขึ้น มันก็จะพักตัวลงมา หรือกลับตัวลง ถ้าอ่อนกำลังทางลง ก็มีโอกาสดีด แล้วลงต่อหรือกลับตัวขึ้นไปเลย ในเคสนี้มันต้องอ่านว่าทางลงอ่อนกำลัง ทีนี้มันดีด แล้วลงต่อหรือกลับตัวขึ้นไปเลย อันนี้ต้องใช้องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างมาช่วย เช่น multiple time frame ความรู้เทคนิคอื่น ๆ เช่น reversal sign อื่น ๆ momentum volume เพราะว่าองค์ประกอบของการพิจารณาทางเทคนิคมันมี 3 4 อย่างถูกไหม price volume momentum แล้วก็ time ทีนี้ตัว TD เนี่ย มันบอกอะไร มันบอก price กับ time แต่ volume กับ momentum มันไม่มี คุณจะเห็นว่าผมก็ต้องใส่เพิ่ม เพื่อให้มันครบองค์ประกอบของการพิจารณาทั้ง 4 อย่าง คุณจะเห็นว่าผมใส่ price oscillator ไปเพื่อดู momentum แล้วก็มี volume at time มันมี volume at price ใช่ไหม แล้วก็มี volume at time ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียก volume at time volume by time นะครับ ก็เราบอกกันล่วงหน้าถูกไหม เหมือนที่ผมบอกเทคนิคมันต้องอ่านไปข้างหน้า ถูกหรือผิดว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่คุณต้องทำไปข้างหน้าจากข้อมูลปัจจุบันจากสัญญาณที่คุณอ่านได้ และคุณเข้าใจมันเป็นอย่างดี อะไรที่คุณไม่เข้าใจอย่าไปใช้นะ คุณอยากใช้ TD คุณก็ต้องไปอ่าน textbook ของ TD ไม่ใช่เห็น 9 เห็น 13 แล้วไปซื้อไปขาย ในเมื่อ MACD ตัดขึ้นคุณก็ไม่ได้ซื้อทุกครั้งถูกไหม คุณก็ต้องไปดูว่ามันเทรนอะไร อยู่ใน time frame อะไร TD Sequential มันก็เป็นเครื่องมือทางเทคนิคแบบเดียวกัน คุณก็ต้องไปดูแบบเดียวกัน ไม่ใช่เห็นแค่ 9 เห็นกับ 10 เห็น 9 กับ 13 ข้างล่างแล้วไปซื้อ เห็น 9 กับ 13 ข้างบนแล้วไปขาย พอมันผิดพลาดคุณก็บอกว่า เออ มันใช้ไม่ได้ จริงๆ คุณต้องโทษตัวเองที่คุณไม่รู้จักศึกษาเครื่องมือให้เข้าใจ ผมเคยเจอเคสอย่างเงี้ย พอมาถามปั๊บ ผมก็ขอดู setup เขา เขาก็เอา EMA 2 เส้นมา cross กันทำสัญญาณซื้อขาย ผมก็ชี้ถาม แล้วจุดนี้มัน cross ขึ้น ทำไมคุณไม่ซื้อล่ะ เพราะในภาพหลังจากซื้อเสร็จมันลงเลย เขาก็บอกว่ามันเป็น downtrend ครับ มันอ่านว่า rebound ผมก็บอกว่า TD ก็ต้องดูแบบนั้นเหมือนกัน ไม่ใช่แค่คุณมาดู 9 กับ 13 ชีวิตมันจะง่ายเกินไปถูกปะเออ ไว้แค่นี้แหละครับ สั้นๆ นะ มากกว่านี้เดี๋ยวบ่นอีก โอเคนะครับ ขอบคุณครับ